สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้นะคะเสนอวุ้นปีโป้ค่ะ แช่เย็นๆแล้วนะคะ อร่อยมากเลย ถ้าพร้อมแล้วทำยังไงนะคะ ลุยกันเลย อันดับแรกนะคะ น้ำเปล่า 1 ถ้วยค่ะ 1 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่หม้อเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ ค่ะ พอใส่ผงฟูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นนะคะ ละลายเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ทีนี้เราก็จะมาเตรียมปีโป้นะคะ ปีโป้เราก็หาซื้อตามตลาดทั่วไปค่ะ จะใช้สีไหนก็ได้นะคะ เราก็ใช้ปริมาณเท่ากับภาชนะที่เราใส่ได้เลยค่ะ แกะเปลือกนะคะ แล้วก็บีบออกได้เลย เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำให้พ่อกับแม่ทานด้วยค่ะ ค่ะ พอบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาจัดเรียงนะคะ ใส่ภาชนะ วันนี้ใช้เป็นขนาดกลางค่ะ เราก็จะจัดให้เป็นวงสวยงามเลย หรือใครจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แปะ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 วางก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เรียงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมวุ้นกันค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำผงวุ้นที่แช่ไว้นะคะ ตั้งเตาแก๊สได้เลยค่ะ เมื่อกี้ที่แช่ 15 นาทีเราจะไม่ตั้งเตาแก๊สนะคะ ตอนนี้ก็เปิดไฟตั้งเตาแก๊สได้เลย เราจะคนจนกว่าวุ้นละลายนะคะ เมื่อวุ้นละลายแล้วนะคะ ใส่นมสดจืดค่ะ 1 ถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลทราย 1/2 ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็จะคนคนคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้จะบอกว่าตัววุ้นจะกรอบมาก กรอบ แต่ไม่แข็งเกินไป อร่อยค่ะ สูตรนี้ลองทำทานกันได้นะคะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ผงวุ้นละลาย เมื่อละลายเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตา แล้วก็มาคนต่อข้างนอกอีกรอบหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะคนเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ แต่เราจะไม่คนให้หายเย็นนะคะ พออุ่นๆค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการเทลงภาชนะของเรานะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเทได้เลย ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะทำทานที่บ้านนะคะ หาซื้อวัตถุดิบได้เลยค่ะ ค่อยๆเทค่ะ เพราะว่าถ้าเทแรงนะคะ ตัวปีโป้ของเราจะกระจายได้ค่ะ อันนี้เทรอบที่2นะคะ จะเทให้เต็มปีโป้เลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะให้เห็นปีโป้โผล่หน่อยๆค่ะ เพื่อความสวยงาม ค่ะ เทเสร็จแล้วก็ตักฟองอากาศออกนะคะ และเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ ทานเย็นๆอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกจากแม่พิมพ์ของเราค่ะ คว่ำเลยก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ เราก็จะตัดเหมือนเค้กเลยค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ตัววุ้นของเรานะคะ เย็นมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วุ้นปีโป้แช่เย็นนะคะ ทานอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ฟินมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ